สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องโมเมนต์ความน่ารักของสาวๆ BLACKPINK พร้อมอัปเดตความเคลื่อนไหว วาย จี จัดการลบคลิปเสียงเพลงใหม่ออกจากสื่อโซเชียล หลังจากที่ก่อนหน้านี้คลิปไลฟ์สดของจอนโซมีกลายเป็นประเด็นในโลกออนไลน์ เนื่องจากในคลิปไลฟ์ดังกล่าวได้หลุดผลงานเพลงใหม่ที่คาดว่าเป็นเพลงใหม่ของสาวๆ BLACKPINK ออกมาโดยไม่ตั้งใจ แม้จะเป็นเพียงการร้องตัวอย่างไม่กี่วินาที แต่แฟนๆ ก็ได้ยินและแคปวิดีโอดังกล่าวไว้ รวมถึงโพสต์ส่งต่อในสื่อโซเชียลกลายเป็นกระแสพูดถึงอย่างรวดเร็ว จนล่าสุดเมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ทาง วาย จี Entertainment ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว จัดการประกาศขอให้ลบวิดีโอที่มีเสียงเพลงดังกล่าว พร้อมส่งลายเส้นลิขสิทธิ์ให้แพลตฟอร์มต่างๆ ลบวิดีโอออกจากโซเชียลมีเดีย เพื่อไม่ให้ข้อมูลเผยแพร่ออกไป แน่นอนว่าแฟนๆ ต่างก็เดากันว่าน่าจะเป็นของสาวๆ BLACKPINK อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามการคัมแบ็กของ BLACKPINK ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรออกมาเพิ่มเติม กระทั่งมีการเผยคลิป BLACKPINK สองพันยี่สิบสอง WELCOMING COLLECTION สู่โลกออนไลน์ จากคลิปสาวๆ BLACKPINK ได้มีการตอบคำถาม การพูดคุยทักทาย พร้อมเผยถึงการคัมแบ็กในปีนี้ว่า พวกเราจะสร้างความทรงจำมากมายกับ BLINK ปีนี้เหมือนกันค่ะ ถึงแม้ว่าทุกคนจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่หรือยังไง แต่พวกเราจะกลับมาพร้อมภาพลักษณ์สุดเท่ อยู่ข้างๆพวกเรานะคะ เตรียมตัวไว้ให้ดีค่ะ รักทุกคนคิดถึงทุกคนเสมอนะคะ พวกเราจะเตรียมตัวเยอะๆและกลับมา พวกเราไม่ได้เจอกันเป็นเวลานานแล้ว พวกเราก็กังวลกันว่า บิงยังจะอยู่ข้างๆพวกเราไหมนะ แต่ว่าบิงก็ชัดเจนต่อพวกเราเสมอ สิ่งนี้เป็นพลังให้พวกเรามากๆค่ะ ดังนั้นฉันหวังว่าพวกเราจะกลับมาหาบิงด้วยด้านที่ดีกว่าเดิมของพวกเราในปีนี้ค่ะ เตรียมตัวไว้เลยค่ะ รักนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นอัปเดตความเคลื่อนไหวพร้อมคลิปภาพโมเมนต์น่ารักน่ารักของสาวๆ BLACKPINK ซึ่งจากคลิปก็เป็นอีกสิ่งที่คอนเฟิร์มนะคะว่าในปีนี้สาวๆจะกลับมาคัมแบ็กอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามก็มาคอยอัปเดตกันอีกที ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ